สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนการ Save งานนะครับจากโปรแกรม Paint นะครับนะเราจะมาทำกันทำนี้ก่อน นะครับแยกออกมา ต่อไปครับ นะครับ เราก็เทสีโอ้เลือกสีที่สองนะครับ สีที่สองคงจะเทไม่ได้นะครับ เปลี่ยนสีไป นะครับ เราก็ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
สติสตังปลดระวางให้ปีศาจสุราเข้าสมองขึ้นบังคับบัญชา
สำหรับการ Save นะครับเราจะกด Save หรือ Save As นะครับ
เหล้าเมาสนิทมัน
Save As คือการ Save ทับอันเก่านะครับหรือเป็นการเอาไปลงเป็นภาพหรืออะไรแบบนี้นะครับ
ไม่มีแม้แต่สันติมันมีแต่แม่ไม้มวยไทย
จะมีให้เลือก GPN Picture JPG BMP และ GIF GIF นั่นคือภาพเคลื่อนไหวนะครับ แต่อย่างนี้ก็เป็นภาพเคลื่อนไหวไม่ได้ครับ
ไม้มวน
และปริ้นนี่คือการปริ้นออกนะครับ สามารถดูได้นะครับจะเป็นภาพแบบนี้ในกระดาษนะครับ ส่งไปที่อีเมลครับ หรือเอาไปลงเป็นหน้าจอนะครับ จะตั้งค่าอยู่ตรงกลางหรือเต็มหน้าจอหรือจะได้หลายๆรูป
แทงเข่าใส่หัวใครก็ไม่รู้นั่นมันอาสุราไม่ใช่กูไม่ใช่กู
นะครับ เราจะมา Save กัน นะครับ เราก็จะ Save มันเป็นภาพให้ดูกัน เราจะ Save เป็น JPG นะครับ หรือ JPEG เราก็เข้ามาดูกัน
หายใจนั้นหมดลง สุราลง
นี่ครับ
ครองหัวใจในบัดดลใน
รอแป๊บนึงครับ
ดื่มสุราเมาไม้
มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับการ Save